เล่นกับมัฟ อี พี นี้มีคนดูถามว่าเรายังสามารถเล่นฮีโร่แวนเป็นฮีโร่ปั๊ม rank ได้อยู่หรือเปล่า ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่หรือไม่ในการเก็บดาวนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บดาวจริงๆ แบบไม่สนอะไรไม่สนความมัน ไม่สนสิ่งใดเลยบนโลกนะครับ กดแวน only ไปเลย ไม่ว่าจะอยู่ rank อะไรก็สามารถได้ดาวได้อย่างง่ายดายกว่าฮีโร่ตัวอื่นแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองทดสอบให้ดูว่าฮีโร่ตัวนี้มันปั๊ม rank จริงหรือเปล่า เดี๋ยวดูว่าทำไมผมถึงบอกว่าแวนแม่งชนะฮายา มันชนะทุกอย่างเลยอะฮายาไปไหนอะ ฮายาตูฮายาตูไปไหนเนี่ย ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว ยิงหมดครับโตลงโตโล่ แล้วก็ปั๊มฮายาครับผม ดู damage ที่ออกไปดิทุกคนมันเห็นป่ะมันมันโคตรละเกตเลยอะมันคือแบบ ถ้าดูตามแบบตาม damage ที่ออกนี่คือ damage มันคนละเกตเลยเป็นฮีโร่ที่แบบเก่งแม่งตั้งแต่ต้นเก่งตั้งแต่เวลสอง เป็นฮีโร่ได้เก่งตั้งแต่เวลสองเลยเวลสองก็คือตบ carry ทุกตัวมันอยู่ข้างในพุ่มอ่ะ มันอยู่ฝั่งนี้มันจะรอลาดนกบอนนี่มาวิ่งทางนี้ ไปเกิดซะ ไปเกิดซะโตลงโตโลมาดิมาดิเฮ้ยเชียมีคนมา ผมเห็นมีคนปิงบอกมีคนมา โอ้พี่เพนพี่เพน
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
รอก่อนละกันตรงนี้ เดี๋ยวผมขึ้นนี่เลยละกัน จะตบต้องตบให้อยู่ตบให้สุด พี เอส วี ลองฮีโร่หน่อยครับไอ้โหมดไอ้ตัวนั้นเล่นได้แค่โหมดธรรมดาครับเล่นแรงไม่ได้ ตีตีอยู่ตีอยู่บอนนี่แวะก่อนได้ปะโอ้ไม่ทันว่ะ เชี่ยละ ดูดิเห็นไหม damage ดูดิดู damage สิ เดินใส่ระวังนะเก็บ skill ไว้นะไอเพนเหมือนจะมาแล้ว นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วไงอะกูมีฮิว ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิเห็นไหมคู่กับเฮเลนเนี่ยคือ god สุดแล้วไม่ต้องกลัวอะไรเยอะแยะ ไม่ต้องกลัวอะไร เป็นเพนชุดหนึ่งก็ไม่ล้ม ส่วนไอ้นี่กูก็ไปเก็บกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไป โอ้ยอย่ารีบล็อกสิมันกด skill วันนั้นอยู่อ่ะ อย่ารีบล็อกสิถ้าล็อกโตโร่ต้องรอมันกดชาร์จให้เสร็จก่อนค่อยล็อกครับต้องใจเย็นนะครับกัก skill ไว้นะเจอหน้าแล้วกดล็อกเลยไม่ได้มันมีกันซีซีให้มันชาร์จเสร็จค่อยล็อก
Okay.
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะครับเยอะเยอะเยอะ พี่มาช่วยแล้วน้องโอเคคิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ คิดว่ากูกลัวมึงเหรอ มึงคิดว่ากูกลัวพวกมึงเหรอฮัลโหลมึงคิดว่ากูกลัวเหรอเห็นไหม ไม่ต้องกลัวมีเฮเลนอยู่ไปเลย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 ไปต่อไปต่อเนี่ยถ้าเป็น roam ตัวอื่นเราอาจจะต้องกลับบ้านละแต่พอเป็นเฮเลนเราไม่ต้องกลับ เราไปต่อได้
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
นี่คือคอมโบเก็บดาวที่ง่ายที่สุด แค่กดปุ่มตีอย่างเดียวก็พอ ป้อมเปิมก็ไม่สนครับ ป้อมเปิมไม่สน โอเคปึ๊บเฮ้ย โอ้โห อีกแล้ว อื้อหือมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ทำไงให้กดโซโล่ชนะ กดตัวโกงๆครับ กดตัวเล่นคนเดียวเก่งๆ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไปดูได้ครับ ผมมีคลิปลงอยู่ในช่อง YouTube แล้วนะครับ มีทุกตำแหน่งเลยครับผม ไม่ได้อวยแต่เรื่องจริง ไปเอาป้อมนี้ก่อนครับ ป้อมนี้ก่อน โซโล่แรงค์เนี่ยชนะง่ายสุดแล้ว
สู้อย่างชาญฉลาด
ชนะง่ายแบบฝุดๆแล้วครับ
Your team has destroyed a tower.
มึงคิดว่าป้อมช่วยอะไรมึงได้หรอวะ <laughs> กูนี่เดินทะลุป้อมมาให้มึงเลยนะ เห็นไหมว่ามันอยู่ไม่ไหวจริงๆ ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อ ดักบอนนี่ต้องดักตัวเติมจากตรงกลางมาให้ได้นะครับ อ่า ใจเย็นไม่ต้องรีบ skill อ่า เดี๋ยวค่อย skill เนี่ยกันซีซีอยู่ มีขีดขาวๆมันกันซีซีอยู่ เออ ดูขีดขาวๆบนหัวโตลงโตโร่อะไรไม่รู้จักครับผม ไม่รู้จักโตโร่อะ ไม่มาก็แตกหมดอะมาดิ ดูดิ ยิงแม่งสองทีครึ่งหลอด ไม่มาก็แตก ไม่มาก็แตก ไปต่อปะล่ะ ไม่ติด โอ้ยแต่คีปไม่เหลืออยู่ซากว่ะอันหนึ่งแม่งเมียมาปิดมาปิดมาปิดไปดูบอนนี่ดูบอนนี่ครับผม สตันใส่หนึ่งทีเคนโดดมา มาดิครับผม มาดิครับ มาดิครับ พวกมึงอะมาดิ พวกมึงอะไปไหน ไปไหน มานี่ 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 มานี่ครับผม มานี่ มานี่ พวกมึงอะอย่าหนี อย่าหนี มานี่ มานี่ เล่นแม่งฝั่งเดียวเนี่ย ทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับผม เหมือนตรงกลาง รอ รอใหม่อีกรอบนึง ไปจบ เห็นไหมฮายาเตะทำอะไรไม่ได้เลยครับ เจอแวนคือแบบ ครึ่งหลอดกลับบ้าน มีฟิกกูว่าแล้ว กูว่าแล้วแม่งมี flick แน่นอนดอกนี้ เหลี่ยมเดินแม่งแม่งบอกเลยว่ามี flick ชัวร์ main sup solo main sup solo นี่ต้องเล่นพวกมาลอดนะครับ ถ้าเล่น support solo rank เล่นมาลอดลิกเตอร์เวเลส ถ้าเล่นไม่เป็นก็เปลี่ยนตำแหน่งเล่นครับ อย่าไปเล่น support อยู่ที่ตัวส่วนใหญ่อยู่ที่ตัว คนเล่น solo rank แล้วบอกว่าขึ้นยากเพราะโอ๊ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตาหน้าเราจะไปสั่งสอนดาเอ้ยสั่งสอน chicken v ด้วยดาซี่กันครับ skill เหมือนจะไม่โดนวะ ไปจ้าไปจ้า เฮ้ย อืม ไปเลยไปเลยปล่อยไปเลย ไม่ต้องกันหรอกป้อม
Okay.
ไม่ต้องกันอะไรทั้งนั้นครับผมพุ่งขึ้นหน้าอย่างเดียว ป้อมเพิ่มก็ไม่ต้องสนใจ เดินชนแม่งไปเลย เดินชนป้อมหมดอะไม่สนหรอกมี creep ไม่มี creep กูเดินใส่หมดอะ เฮ้ยมันจะจบบ้านมะน่า ไม่สนใจครับไม่สนใจครับป้อมเพิ่ม ยิงหมดครับตัวทงตัวแท้งหลบครับผมกูรู้มึงมีมาดิมาดิรอบนี้มันก็มาดิ ก็มาดิเอ้ย นี่บัฟฟ้าก่อนของบัฟฟ้าก่อนเดี๋ยวมาได้ไหม เอาไอ้ลิงแล้วมึงไม่เอาบัฟฟ้าตัวเองเอา กูสามไม่ตีเมื่อกี้บัฟฟ้าฝั่งนู้น
กวนตีนขมับแม่ง
ผมผิดผมหลุดตำแหน่งแป๊บนึง ตัวลงโซโล่หรอไม่สนใจครับฮายาตงฮายาเตะ ไม่สนใจยิงหักหมด ปึ๊บ ยิงหักหมดครับไม่สนใจกดปุ่มตีอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรครับผม กดปุ่มตีออโต้ กดแบบไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องใช้สมอง เจอหน้าก็กดปุ่มตีออโต้ไปครึ่งหลอดไปมึงอะ ปึ๊บ ไปครับผมกดปุ่มตีออโต้ครับ เดินมาก็ถอยหมดอะเดินมาก็ถอยหมด เนี่ยเห็นไหมมันดูแบบโคตรฟรีดาวเลยอ่ะก็จะเล่นแป๊บเดียวก็ขึ้น supreme แล้วเนี่ย ปึ๊บ ดูดิแบบใครเดินมามันก็เดินมาก็โดนหมดอ่ะมันโตลงโตโร่นี่แบบถึกสุดแล้วนะโดนโดนหมดอ่ะมาดิ เดินมาก็โดนหมดครับผมโดนหมดโดนหมดเดินมากี่ตัวก็ตายหมดอ่ะมาดิอ่ะเดินเข้ามา มึงเข้ามา เข้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ยลิงโอ้โห กี่ตัวก็ล้มหมดมาครับมาครับเดินมาเดินมาเดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาเดินมาครับน้องๆเดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเอ้ยไม่ก็คิวกู อึ๊บ เดินมาเดินมา mega kill ใช่ป่าวะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่ค่อยเล่น เพราะมันได้ดาวง่ายเกินไป เห็นไหมมันได้ดาวโคตรง่าย นี่ขนาดผมดูคุณดูดาวผมนะสามสิบห้าดาวนะ ถ้าคุณไปใครที่ยังขึ้นคอนไม่ได้แล้วเอาไปเล่น rank Commander เนี่ยโอ้โหตบแบบเป็นไก่เลย อันนี้สามสิบห้าดาวแม่งยังสภาพนี้อ่ะคิดดูถ้าคุณ rank Commander คุณจะสภาพไหน นี่แหละครับ carry ที่เอาไว้เก็บดาวอย่างเดียวครับ เล่นตัวนี้ได้ดาวแน่นอน มึงเล่นสิบตา combo เนี้ยมึงอาจจะแพ้ตาหนึ่งอีกเก้าตามันก็ชนะชนะชนะแบบเนี้ยแบบเดินมาก็ล้มเดินมาก็ล้มดู damage ดิดู damage ดิครับ เนี่ยดูดิ นี่มันคือแบบที่สุดของ carry แล้วในบรรดาฮีโร่เก็บ rank ทั้งหลายบนโลก ROV นะครับ เวลาจะเล่น carry ก็ถามตัวเองก่อนว่าจะเล่นเพื่อเอาดาวหรือเปล่า ถ้าเล่นเอาดาวก็ไม่ต้องคิดเยอะ กดตัวนี้แล้วปั๊ม rank เลยครับผม